สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเราครับ morning ครับตอนนี้จะประมาณ7 โมงเช้านะครับพี่น้องแล้วก็อากาศครึ้มๆนะครับที่พลพิสัยนี่ลมเย็นๆครึ้มๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเลาะตลาดชอเจริญนะครับนี่บรรยากาศคือจัง6 โมงเช้าเลยนะครับ อันนี้จากหน้าวัดพิรมยารามนะครับ นะ จากถนนหน้าวัดพิรมยารามนะครับฟังพ้นจะเป็นร้านขายดอกไม้เนาะนี่ เดี๋ยวพาเลาะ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 ไปครับ เลาะเลาะไปร้านค้าก็เปิดกันแล้วนะครับพี่น้องนี่โอ้ยลมเย็นได้ใส่เสื้อกันหนาวมานี่ <coughs> อ๋อเพิ่นมีโอ้เพิ่นมีหมูปิ้งร้านพี่น้อยโต๊ะยันอยู่อ๋อ ร้านพี่น้อยร้านพี่น้อย เอา เดี๋ยวจะเลี้ยวซอยนี้นะครับเลี้ยวเข้าตรงนี้เนาะนี่บขส.พลพิสัยจ้านะครับ รถตู้แอร์น้อย อ๋อเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังเนาะเพิ่นมาตรวจอีหยังแต่เช้า มาเห็นพอดีขออนุญาตสอบถาม เอ้า มาทำอะไรกันแต่เช้า เพิ่นมาตรวจเบาหวานบ่ครับอ๋อเทศบาลตำบลพลพิสัยอ๋อ โอ้โอ้โอ้บ่รู้ว่าเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังแต่เช้าเนาะเอาเฮามาพอดีเฮามาเจออันนี้นะครับ อ๋อ กำลังตรวจวัดความดัน
แม่ถือบิลลูกไปหาเพิ่นวัดลาดเอว
จ้า สวัสดีครับโอ้อันนี้เขาเฮ็ดอิหยังครับคุณพี่
อสมเพิ่น
อสม
คุณหมอตรวจสุขภาพประจำปี
สุขภาพอ๋ออ๋อครับอสมมาตรวจสุขภาพประจำปีนะครับของโรงพยาบาลวิสัยเวชเนาะอ๋อนี่โอ้ครับแต่พี่น้องเพิ่นมาแต่เช้าเลยนะครับเออมานี่มานี่จ้า อ๋อ <laughs> จ้า อ๋อนี่จะเป็นโครงการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูง อ่าของโรงพยาบาลพิสัยเวชนะครับจ้าอ๋อนะครับ เอาเจ้าหน้าที่กำลัง นี่เพิ่นก็ตรวจแต่เช้าเนาะเพิ่นตรวจแต่เช้าเออก็ดีอยู่ครับดีอยู่ดีอยู่ ได้ พี่น้องที่อยู่เขตนี่ ก็ได้มาอ๋อถึงว่าเขาเห็นเมื่อเช้านี้เขาแชร์ไปอยู่ว่าเพิ่นคือไปออกตรวจแต่เช้าแท้นะครับได้หลายๆจุดเนาะในหลายหมู่บ้านนะครับที่ว่าเพิ่นไปนะครับ จ้า โอ้อันนี้โรงพยาบาลวิสัยเวชนะครับ จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวของพลพิสัยนะครับพี่น้องโรงพยาบาลมาตรฐานขนาดใหญ่นะครับ นี่เอาอยู่ใกล้ๆกับบขสนี่แหละเดี๋ยวจะพาไปเลาะตลาดต่อนะครับ นี่จากบขสพลพิสัยนะครับ มีรถตู้บริการไป ฮอดอุดรฮอดปากคาดฮอดบึงกาฬนะครับพี่น้อง บรรยากาศ7 โมงกว่าเนี่ยแต่ว่าก็โอ้ยังครึ้มยังนี่อยู่เลย แล้วก็ลมเย็นลมหนาวได้เสื้อกันหนาวออกมานะครับนี่ เออ อยากให้หนาวหนาวแล้วกันเนาะเพราะว่ามันร้อนอ่ะ <laughs> มันร้อนก็น่าเบื่อ เออ ให้มันหนาวในสักหน่อยโอ้แต่ลมเย็นมันนี่ลมเย็นดีดีมันจะไปเลาะ วันนี้เลขออกด้วยนะครับหวยออกนี่ มาที่ตลาดชอเจริญนะครับ ว่าจะออกมาแต่เช้ากับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็สวยแน่จากหน่อยละ โอ้ ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง35 บาท 3 โล 100ขอจอดหาที่จอดก่อนนะครับ โอ้ยแอบมาดูตรงนี้เขาเฮ็ดนี่อย่างเนาะนี่ อ๋อเขาจะเปิดให้เช่าพื้นที่ให้เฮ็ดบริษัทเฮ็ดร้านค้าเฮ็ดอหย่าง เออเออยังไม่มีไผมาเช่าก็น่ารักดีนะครับ น่ารักดี นี่ อ๋อ เอา มันจะครึมๆในจากหน่อยนะพี่น้องเนาะ อากาศดีอากาศดีนะครับ อันนี้ด้านในตลาดเนาะ เดี๋ยวเราจะย่างข้างนอกก่อนนะครับ ขอชมด้านนอกก่อนนะครับ มีอย่างเป็นตะเมืองเป็นตะซื่อแน่ โอ้พริกสดพริกใหญ่ๆ <laughs> พริกใหญ่ๆเลย
ซื้อปลาให้แน่ซื้อปูให้แน่
อันนี้คุณ แม่จะมีป่ามีปู
ปูกระสอบนี้50 บาท
โอ้บ่แพง <coughs> โอ้กระสอบนี้50 บาท
3 กิโล
3 กิโลป้าตั้งหลายแม่ ปูน้อยนะครับปูน้อย
ปูน้อยบ้านเรา
ปูน้อยโอ้ป่าก็ถือแค่โลละ60นะ
60 บาทจ้าสองถุงร้อยอีกตั้งหาก
โอ้ถูกถูกถูกเออไปทอด
เอา อันนั้นอัน80 บาทลูก
โอ้สองถุงร้อยเอาเดี๋ยวมาเมือง
สามถุง 200อันนั้น
เออบ่แพงบ่แพงจ้ะ
ลดให้
เป็นมีอย่างว่าป่าบ่แพง
เลือกเอาฝากให้บัวให้เบิด
กลัวให้เบิดแล้วนะครับ
เรียบเรียบเลย
อืมนี่โลละ80
โอ้ยมีแต่ตัวโตโต
โอ้โอ้โอ้เป็นจะซื้อเป็นจะซื้อจ้า
มาอุดหนุนยายหน่อย
โอ้ โลละ 60พิเศษพิเศษ
เลย แม่น8 3 24ยายก็เอา200ลดอีก40 บาทพิเศษ
จ้า
อีกถุงไหนื
อ ม
เลือกมา นี่ก็ได้
โอ้นี่นี่นี่โอ้ป่าเป็นแต่สะอ่อนเดี๋ยวเอามาเอาป่าเออ
ปลา
ป่าไปทอด
เป็นไฟป่าอยู่
จ้า งามงามผัก นี่ <laughs> เอองามงามแม่
นี่นะเพิ่นเฮ็ด
ครับอันนี้อีหยังนะครับแม่นี่
ไปเบิ่งเขาเจ้าห้อยดอกไม้อยู่หน้าวัด
อ๋อบอกบัวต้มนะโอ้เม็ดใหญ่ บัวต้มบัวต้ม
แอน
ต้มให้แล้วถุงละเท่าไหร่ครับ
ฝากไว้ถุงละ12 บาท
ถุงละ 12 บาทเป็นฝากไว้จ้าบักบัวต้มนะครับ อันนี้กับปลาสดๆเออได้ออกมาแต่เช้าไ่ได้ออกมาโดดแล้วออกแต่เช้าๆนี่ อ่า ชวบชวบทางนี้เพิ่นมีหลายอย่างนะครับมีส้มหมู โอ้ดอกแคงงาม นี่อันนี้แต่ตลาดตอนเช้าเฮาแต่เช้าทุกเช้านะครับมันมาเช้าแน่ก็จะทันแน่มาสวยเนี่ยเพิ่นก็จะเก็บแล้ว ตอนนี้กระปูยามนี้เก็บปูหลาย ปูถุงใหญ่ๆเลย อันนี้กระเจี๊ยบแห้งนะครับกระเจี๊ยบแห้ง เออนี่ดอกไม้งามๆดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ดอกไม้ อันนี้ดอกบัว จ้าสวัสดีจ้า ได้เลขตัวใดเนาะ <laughs> เห็นหน้ากันบ่ต้องถามกินข้าวแล้วยังถามได้เลขตัวใด ก็15ทางผู้ได้14 64จ้า
อัน8998
โอ้ไปหาซื้อบ่ได้ซื้อก่อนก็บ่ได้ แต่กี้ว่าซื้อก่อนน่ะได้อยู่4-5มื้อซื้อก่อนเดี๋ยวนี้เขาบ่ขาย
ว่า
15เนาะทางนี้ได้15อ๋อ จ้าอ๋อโศกันอ๋ออ๋อเห็นหน้าก็โศกันเรื่องเลข นี่นะครับอันนี้จะเป็นผักขายส่งจ้า อ๋อบักฮุงงามบักฮุงบักฮุงบ้านนี่แหละเพิ่นเก็บมา ทางนี้มีดอกไม้ มีส้มหมู
เบิดกันหรือยัง เอามันบ่ว่านนี่ก็ว่าเบิดมื้อนี้ก็ว่าเบิด
อ๋อเป็นจะซื้อ คุณแม่สวัสดีครับ
แล้วเมื่อวานนี่ก็เหลือบักหลาย
ข้าวต้มอีหยังนะแม่
ข้าวต้มผัด
ข้าวต้มผัด
อันเจ้ามันยังหน่อย
อ๋อ ขาย
ข้าวต้มมันนั่นก็มี
จะ
ขายจังไหนครับใส่เค็มนี่หวะใส่เค็มมา
ใส่บักกล้วย
อ๋อใส่กล้วย
นะ
อ๋อ
กล่องละ5 บาท
เอา10 บาทนะครับแม่เดี๋ยวหลบรถนะ
อันโลดสิกระไดก็คือเขา
<laughs> โอ้
หาพี่เขาสิมาแล้ว
<coughs>
ต้มมันนี่ก็มีเด้อนี่ผัดอ่ะ
ต้ม
บ่ได้สิ
อ๋อ <coughs> ต้มเนี่ยนะครับไอ้อยากกินใส่ถั่วถั่วใส่เค็มนะ
เอาต้ม
โอ้แม่บ่ได้เฮ็ด
อ๋อแต่ว่าเป็นคือกันบ่ครับหรือจังไหน
อันนี้เพิ่นใส่บักพร้าวใส่น้ำตาลจ้าแซ่บ
อืม
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ลองเบิ่ง เป็นข้าวต้มมัดข้าวต้มโคน
อ๋อเอาสั้นเอาอันนี้อันหนึ่ง
จ้ามันสิหวานมันแซ่บอยู่
แล้วก็กล่องนี้อันหนึ่งบอกเป็น10 บาทนะ จ้า
มีตืมให้
จ้าขอบคุณครับเดี๋ยวมาเติมให้ พิเศษพิเศษขอบคุณครับ ได้กินของแซ่บ อืมเด็ก <laughs> จ้า ขอบคุณยาย เออ ทางคุณกะขายส่งนะครับพี่น้องเอา ลงกันเป็นกระสอบกระสอบ นี่นะครับ เอาแล้วเดี๋ยวจะย่างไปเมืองข้างในพาย่างไปข้างใน นะครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวซอยเพิ่นซื้อดอกไม้ก่อนสักหน่อย ดอกไม้ เอา มาเท่าไหร่จ้า
5 บาท
5 บาทเนาะ เอาเพิ่นเก็บมาขายสวยๆอ่ะ สักสองมัดเอาไป ใส่ ศาลพระภูมิเฮาโอ้ ใส่ทั้งบ้านน้ำเดี๋ยว5 มัดซาวพิเศษเลย อ้าว สอง ว้าย <laughs> โทษโทษครับ ครับ <coughs> นี่ประมาณ อ่ะโอ้ย นี่นะครับ5 มัดซาวเดี๋ยวไป ใส่ห้านพาอยู่บ้านนะ <coughs> ตา ครับ
บูไปไหนคุณเตี้ย
<coughs> โอ้บักแตง10 บาท มีแต่แนวไปได้ซื้อในยางไปยางมาเดี๋ยวได้หลายอย่างแล้วอ่ะ เดินกันต่อนะครับที่ตลาดชอเจริญนะครับตลาดสดพลพิสัยบ้านเฮานะครับ เออ เพราะว่ามัน บรรยากาศครึมๆเนี่ยคนก็หลายนะครับ <laughs> ยามมันแดดเนี่ยคนก็จะ ไปกันแล้วตลาดจะวายๆแล้วตอนเช้า มันมีน้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกน้ำพริก เดี๋ยวพาไปชม โอ้ปลาทู3 บาท จ้า จ้า โอ้นี่ปูปลาตัวใหญ่ๆ อลังการงานสร้างมากเลย ตัวใหญ่อันนี้กะละมังใหญ่นี่พี่น้องนี่ดูมือนี่ กะละมังใหญ่มาก โอ้ทางนี้ก็มีนะครับ เออตลาดสดเฮาก็มีอหย่าง เก๋ๆหลายอย่างอยู่เอา เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกมาตอนเช้าๆหลาย ครับอ๋อคนมีข้าวจี
อัน หาก็มาจากกรุงเทพบ่ได้เตรียมของมาทัน
<laughs> จ้าแม่ให้ข้าวจีหอมๆจ้า
ก็เลยมาจี้ข้าวจี้ ข้าวจี้กระเบิดแล้วล่ะปั้นในมันใหม่
จ้าเอา
10 บาท
ซื้อสักมาเอาปั้นนี่นะแม่หอมดีหอมดีได้กินข้าวจีหอมๆ อืมผิงไฟพอดี <laughs> ได้ครับใส่ถุงกันนะครับแม่ถุงหิ้วนะครับ
ฮะ
ถุงหิ้วนะครับ อืมอ๋อเพิ่นไปธุระกรุงเทพมาแล้วเพิ่นได้เตรียมอหย่าง
ไปหาหลาน
จ้า
หาก็มาเมื่อคืนวาน
ครับอืมเพราะธรรมดาเพิ่นจะมีกับข้าวหลายอย่างนะครับ เอ้านี่แล้วก็ลืมเป้าลืม
จะมาตั้งหมูตั้งหมาอยู่นี่
<laughs> จ้าอ๋อเพิ่นจ้า ก็ลืม อ๋อไม่ทันปาท่องโก๋หมดแล้วได้เห็นบอกแล้วท่านมาสวยเนี่ยเพิ่นเบิดแล้วนะครับอ่า อืม อันนั้นเขียงหมู ไปหนองคายเหรอพี่จอน
ไปไม่รู้
อ๋อไปกี่โมง โอเคโอเคได้ได้ได้จะไปด้วยไปด้วยเออเออโอเคจ้ะ อ๋อพอดีเลยเออเออเออพอดีมีงานศพพ่อเพื่อนที่หนองคาย เออเดี๋ยวจะไปหนองคายนะครับตอนแรกเอา <clears throat> โน่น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 
มือ
ตอนนั้นก็อมมะเขือแล้วบ่
ครับ เออชีวิต <coughs> อ๋อเดี๋ยวเราก็ <coughs> จะย่างออก ข้างนอกแล้วกันเนาะ เพราะว่า ข้างบนก็จะเป็น เดิมๆเอา มื้อหน้าค่อยมาเมืองใหม่นะครับ อืม เออเมืองอันนี้ก่อน เห็นผัก เห็นหอมเห็นหอมชอบกินผักอันนี้ เออนี่มัดเท่าไหร่จ๊ะ
20 บาท
20 บาทดอกหอม20 บาท20 บาท บอกทั่วเหรอจ๊ะ
มะชัวกับเศร้าค่ะ
โอ้เออใครอยู่บ่แพงหลาย พอได้พอได้ อืม โอ้ยาว จ้ะ อ่ะจ่ายตังค์ก่อน